วันนี้ผมมีพัดลมมารีวิวให้ดูกันบ้างนะครับ ตัวนี้พิเศษยังไง มันไม่ใช่พัดลมปกตินะครับ มันเป็นพัดลมคุณภาพสูงนะอ้าวคุณภาพสูงนี่หมายความว่ายังไง ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยพัดลมมันจะมีอยู่ สอง แบบนะครับ พัดลมแถมทั่วๆไปนะครับ แล้วก็พัดลมเกรดธรรมดานะครับ แต่ตัวนี้มันจะเป็นพัดลมเกรดที่แบบว่าขายแยกสำหรับคนที่ต้องการพัดลม high-end ขึ้นมานะครับ high-end ที่นี้ bearing ดีนะครับ ใบพัดดี อาร์ จี บี สวย แล้วก็เป็นแม่เหล็กด้วยนะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่าคุณเสียบสายเข้าแค่ไอตัวหลักตัวเดียว ส่วนที่เหลือเนี่ยคุณสามารถเอามาโป๊ะโป๊ะต่อกันได้ไปเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องให้สายมันรกรุงรังแต่อย่างใดนะครับ เป็นยังไง เดี๋ยวมาว่ากันนะครับ ตัวนี้คือ Thermaltake ซี ที หนึ่งสองศูนย์ อี เอ็กซ์ เอ อาร์ จี บี มีทั้งสีขาวและสีดำฮะ เออเดี๋ยวแกะสีไหนให้ดูดีฉากหลังดำแต่โต๊ะขาวมันก็จะกลืนหายทั้งสองอันอ่าเป็นว่าแกะสองอันเลยแล้วกันนะครับ โอเค มาฟึบแกะออกมาภายในนะครับอ๋อมาในกล่องสวยงามนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้จัดระเบียบมาเรียบร้อยนะฮะ ตัวพัดลมนะครับก็คือ พัดลมนะครับไม่ใช่สายไฟนะครับ อย่างที่บอกไปนะว่าตัวนี้มันคือพัดลมแบบแม่เหล็กนะครับ เพราะฉะนั้นสายไฟมันจะไม่ติดมากับตัวพัดลมนะครับ แว็บแรกรู้สึกเลยนะครับ น้ำหนักนี้เป็นพัดลมที่หนักกว่าปกติอยู่พอสมควรนะ เพราะอะไร เพราะว่าอุปกรณ์ทุกอย่างที่ใช้เนี่ยคุณจะจับแล้วรู้สึกว่าเป็นพัดลมคุณภาพสูงนะครับ มันไม่มีเฟกนะครับ มันแน่นนะฮะ และภายในมีแม่เหล็กอยู่ด้วยนั่นเองนะครับ แปลว่ามันก็จะเพิ่มน้ำหนักตัวพัดลมเข้าไปอีกนะครับ ประมาณว่า สาม ตัวเนี่ยผมคิดว่าน้ำหนักน่าจะใกล้เคียงกับหม้อน้ำเลยนะครับ อันนี้ดูสีดำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวสีขาวกันบ้างนะครับ โดยที่มันก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับ ต่างกันแค่สีภายนอกนะครับ สีขาวเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบว่าขาวออกนวลนวลอมเหลืองนะ แต่ว่าจะเป็นขาวแบบว่าแบบขาวเลยครับ ก็คือขาวแบบ pure white อะไรอย่างนั้นนะครับ แล้วแต่คนชอบนะว่าชอบแนวไหนนะครับ หรือว่าถ้าคุณตัดสินใจไม่ถูกคุณก็ซื้อ สอง ชุด สอง สีมาใช้งานต่อกันอย่างนี้ ก็ไม่มีใครว่าเหมือนกันนะครับ แม่เหล็กเป็นยังไงคุณดูนะครับ ปกติแล้วพัดลมเนี่ยมันก็จะต้องขันน็อตขันน็อตใช่ไหมตัวนี้มันก็ต้องขันน็อตเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าคุณไม่อยากขันคุณก็สามารถยึดไว้ประมาณนี้ได้เหมือนกันนะ เนี่ยแข็งแรงพอสมควรนะไม่หลุดง่ายๆนะ แต่ว่าถ้าสะบัดแรงๆเนี่ยอันนี้ยังไม่แรงพออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันก็หลุดได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ถือว่าแน่นมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอัปเกรดนะ gen ก่อน เท่าที่ผมลองมาสมัยก่อนพัดลมแม่เหล็กแบบเนี้ยมันไม่ได้แรงติดแน่นขนาดนี้เลยนะครับ ส่วนใบพัดนะครับ อันนี้นับดูว่ากี่ใบนะ อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า ใบนะครับ ค่อนข้างถี่นะครับ และไฟ อาร์ จี บี เนี่ยจะส่องมาจากตรงบริเวณตรงกลางตรงนี้มีโลโก้ ที ที อยู่นะครับ ลองดู insert เอานะครับ แต่ว่า อาร์ จี บี เนี่ยต้องบอกนิดนึงนะครับ ว่าตามชื่อรุ่นเขาก็คือ เอ อาร์ จี บี Sync นั่นหมายความว่า เอ อาร์ จี บี Sync กับเมนบอร์ดของคุณนะครับ เมนบอร์ดคุณใช้ซอฟต์แวร์ค่ายไหนแล้วแต่นะครับ ก็ไปปรับในนั้นตัวนี้มันจะ sync อุปกรณ์อื่นๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นหัว เอ อาร์ จี บี นั่นเอง หรือถ้าคุณไม่อยากจะเข้าซอฟต์แวร์เมนบอร์ดก็ไปดู controller ของเคสคุณว่ามีไหม ถ้ามีคุณก็เสียบ controller ของเคสคุณได้เลยเช่นเดียวกัน แต่ถ้าคุณไม่เสียบอะไรเลย ไฟจะไม่ติดนะฮะ แล้วสายไฟต้องเสียบเข้าตัวพัดลมเนี่ยมียังไงบ้างนะครับ ก็ถ้าเป็นตัวสีขาวนะครับ ก็จะเป็นสายไฟ สีขาวเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตัวสีดำสายไฟของเขาก็จะเป็นสีดำนะครับ แต่อันนี้ไม่ต้องขอแกะให้ดูมากเนาะแค่ให้ดูเฉยๆนะครับว่าสายไฟเนี่ยจะเป็นตามสีเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวขอว่าที่ตัวสีขาวก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้นะครับก็ง่ายๆเลยนะครับ เวลาเสียบเนี่ยอาจจะดูยุบยับนิดนึง แต่ว่าคุณใช้แค่หัวหลักๆ อันเดียวเลยก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ต่อไปที่อื่นนะครับ ต่ออันนี้ปุ๊บเสร็จแล้วคุณก็พัดลมตัวที่สองเข้ามาต่อไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่มันจะมีไอ้ขั้วที่เป็นแหลมๆตรงนี้ก็คือเป็นตัวผู้แล้วกันนะครับ ส่วนตัวหัวเนี่ยมันจะเป็นตัวเมียนะ ก็แปะเข้าไปฟึบเสร็จแล้วคุณก็เอาไอ้ตัวเมียฝั่งเนี้ยไปต่อกับตัวผู้ที่มันเป็นแง่งออกมาอีกตัวหนึ่งปุ๊บต่อไปเรื่อยๆนะครับ บางคนอาจจะถามว่ามันต่อได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ จริงๆแล้วนะครับในชุดมันมีมาให้ สาม ตัวคำตอบก็คือควรจะต่อได้ สาม ตัวนะครับ แต่ผมสงสัยเพื่อนๆนะครับ ผมก็เลยลองเล่นพิเรนดูนะครับไหนๆเขาให้เรามา สอง ชุดใช่ไหมเราก็เลยลองต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็นว่าพอเราต่อเกิน สาม ตัวเนี่ย ตัวที่ สี่ จะเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ที่ได้สัญญาณไฟ อาร์ จี บี แล้วก็ได้รอบพัดลมไปนะครับ แต่ถ้าคุณต่อเกินตัวที่ สี่ เนี่ย คุณอาจจะดูไม่เห็นอะไรในนี้นะครับ เรื่องไฟโอเคเห็นชัด แต่รอบพัดลมเนี่ยครับ คุณจะรู้สึกเลยนะครับว่าถ้ามันเกิน สาม ตัวมันจะไม่นิ่งแล้ว มันจะมีการเร่งวู้ วู้แบบเร่งและหลีเร่งและหลีตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเขาออกแบบมาให้ใช้ไม่เกิน สี่ ตัวนะครับ แต่ในชุดมี สาม ตัวก็ต่อแค่ สาม ตัวพอ เสร็จแล้วถ้าเกินจากนั้นคุณก็ไปเอาไอ้สายไฟอันนี้ต่อเพิ่มเข้าไปจะเป็นอะไรที่ดีกว่านะครับ เพราะว่าจ่ายไฟทุกตัวแน่นอนนะครับว่ามันนิ่งกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าถามว่าเสียบเข้าตัวเดียวเนี่ยมันพ่วงได้กี่ ก็ตอบว่า สี่ แล้วกันฮะส่วนตัวสเปคของพัดลมนะครับ อันนี้ bearing นะจะเป็น hydraulic bearing นะครับ เดี๋ยวลองหมุนให้ดูนะครับว่าลื่นประมาณไหนฟึบ ก็นับเอานะฮะว่ากี่วิ ก็จัดว่าลื่นกับพัดลมทั่วๆไปอยู่พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าการออกแบบใบพัดเขาเนี่ยมันกวาดลมดีมากนะ เพราะว่าแค่นี้ รู้สึกว่ามีลมออกมาแล้วนะครับ ปกติเนี่ยถ้าผมหมุนด้วยมือเนี่ยมันจะไม่รู้สึกอะไรนะ ตัวนี้ใบพัดกวาดดีมากนะเขาบอกว่า airflow หกสิบแปด ซี เอฟ เอ็ม นะครับ แล้วก็ pressure ครับ สองจุดเก้าห้า นะครับ อันนี้เป็นต่อพัดลมหนึ่งตัวนะ นั่นหมายความว่าดันหม้อน้ำอะไรต่างๆ สบายๆเลยนะครับ รอบการทำงานตัวนี้อยู่ที่ ห้าร้อยถึงสองพัน รอบนะครับ ควบคุมโดย พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ก็คือไอหัว สี่ พินที่คุณต้องเสียบเข้าเมนบอร์ดทั่วไป คุณจะไปอ้างอิงกับ ซี พี ยู fan หรือว่าจะ High Amp หรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คุณสะดวกนะครับ ถ้าอยากอ้างอิงตัวไหนก็ไปเข้าตรงนั้น ผมแนะนำนะครับว่าถ้าคุณจะต่อ สาม เนี่ย แบบพ่วง สาม พ่วง สี่ เนี่ย อันนี้ก็ไปดูไอ้บนบอร์ดคุณด้วยนะว่าช่องไหนมันสามารถจ่ายพลังงานได้เยอะ ไม่ใช่ว่าไปเสียบเคสแฟนทั่วไปแล้วไปพ่วง สาม อันนี้ผมไม่รับประกันนะครับว่ามันจะสามารถทำรอบการทำงานได้เต็มทุกตัวหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวต่อไปนี้เรามาดูการทดสอบกันนะครับว่าพัดลมของมันเนี่ยมันจะแรงได้ประมาณไหนนะครับ โดยที่ช่องเราเนี่ยเป็นช่อง ไอ ที เก่าแก่นะครับ วิธีการ test เราก็ต้องได้มาตรฐานที่สุดนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองกับหัวตัวเองไม่มีผมอีก โอ้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ test ของเราแล้วกันนะครับ ว่า test แบบนี้มันจะแรงประมาณไหนนะครับ นี่เลยฮะ อย่างแรกนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เสียบนะ ก็ฟรีๆอย่างนี้อยู่นะครับ ยังไม่ได้เสียบ มาดูอุปกรณ์การวัด Airflow ของผมนะครับ อันนี้ อืม professional ไหมฮะ เนี่ยโปรมากเลยนะครับอนาถาสุดๆนะครับ ท่านใดที่ดูอยู่ช่วย donate มาหน่อยเถอะฮะ ท่านผู้นำของเว็บเราเนี่ยจะได้ซื้อไอ้เครื่องวัด Airflow มาให้ผมใช้สักทีนะครับ นี่แหละฮะมาตรฐานเว็บไซต์เก่าแก่เขาต้องใช้อย่างนี้กันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเสียบเข้าไปให้ดูนะ ตอนนี้ไม่มีอะไรนะครับ กระดาษเช็ดก้นนี่แหละฮะ ดีสุดละ เนี่ยก็ลองดูความแรงมาแล้วกันนะครับ ผมว่าสู้กับพัดลมบ้านได้เลยอะแล้วก็ลองฟังเสียงฮะ คือมันก็มันเป็นเสียงดังแบบว่าดังทุ้มอะไม่น่ารำคาญนะครับ เป็นเสียงคุณภาพอะฮะ ลมนี่ก็จัดว่าแรงเลยนะครับ แล้วก็ดูฝั่งดูดกันบ้าง อุ๊ย ถือว่าดูดแรงพอสมควรนะครับ เป็นทั้ง air pressure แล้วก็ทั้งในส่วนของตัว air flow ก็จัดว่าทำได้ดีมากๆนะครับ อีกส่วนนึงที่ขอชมเชยนะครับ ก็คือในเรื่องของความนิ่งเขาเนี่ยผมถือแล้วแทบไม่มีแรงสั่นสะเทือนขึ้นมาถึงมือเลยนะครับ พวก bearing อะไรต่างๆ ก็นิ่งมากเช่นเดียวกัน เดี๋ยวผมถอยดูนะครับว่ามันจะหมุนอยู่นานเท่าไหร่ ต้องบอกนะครับว่าอันนี้เป็นรอบการทำงานสูงสุด ผมต้องระวังมือไม่ให้ไปโดนมัน เพราะน่าจะได้เลือดอยู่นะครับ เดี๋ยวถอดออกมาดูนะว่ามันจะหมุนทิ้งไว้นานเท่าไหร่ เนี่ยเห็นไหม bearing นี่จัดว่าลื่นมากๆเลยนะครับ และการทดสอบของเราเป็นไงฮะ มาตรฐานดีไหมล่ะ ก็เป็นพัดลมที่น่าประทับใจเลยนะครับสำหรับ Thermaltake ตัวนี้ต้องมาจำรหัสกันใหม่นิดนึงนะครับ ตัวนี้คือ ซี ที หนึ่งสองศูนย์ อี เอ็กซ์ เอ อาร์ จี บี นะครับ ทั้งตัว bearing ที่แบบว่านิ่ง ตัวใบพัดที่กวาดลมได้ดี ไฟ อาร์ จี บี ที่ดูดีกว่าของแถมหลายขุมนะครับ ถึงแม้ว่าเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะออกมาจากตรงกลางเหมือนกัน แต่ว่าถ้าคุณดูดีๆ ที่คุณเห็นใน insert ทั้งหมดเนี่ยมันก็มันดูนวลตาแล้วมันสว่างไปถึงแบบว่าขอบใบโดยที่ไม่มีความด่างเลยนะครับ ก็ตามงบประมาณของเขานะครับ ส่วนในเรื่อง Airflow อะไรต่างๆนะครับ ก็แน่นอนนะครับ หม้อน้ำ Heat Sink อะไรได้สบายๆอยู่แล้วนะครับ จากการทดสอบระดับ Professional ของเรานะครับ ก็จะเห็นแล้วนะครับว่ามันแรงขนาดไหนนะครับอ่ะเอาเป็นว่าถ้าคุณจ่ายประมาณ หนึ่งพัน ปลายๆให้กับพัดลมชุด สาม ตัวได้เนี่ยคุณก็จะได้คุณภาพประมาณนี้ สายไฟอะไรต่างๆ คุณไม่ต้องคิดมาก เพราะว่าตัวเดียวเนี่ยแค่คุณเสียบเข้าไป มันก็สามารถใช้งานต่อได้ประมาณ สาม ตัวยาวๆแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าติดตั้งหม้อน้ำก็เสียบเข้าไปทีเดียวเลย ที่เหลือไม่ต้องมากังวลว่าสายเนี่ยไม่ต้องมาเกะกะข้างหม้อน้ำอะไรแต่อย่างใดนะครับ แต่ก็อย่าลืมไปนะครับว่าไอ้พวกเนี้ยถ้าคุณอยากจะซุกสายคุณไปหาซุกที่อื่นนะ เพราะมันไม่ได้มีร่องข้างๆให้เอาสายเข้าไปแอบเหมือนพัดลมทั่วๆไปแล้วนะฮะ